โอเค ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่เชียงรายนะคะ จุดโรงแรมที่จะเริ่มต้นไปกับขับขี่ test drive สำหรับเจ้า New Mitsubishi Xpander Cross ด้านหลังนี้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการ test drive นะคะ สลับกันทั้งหมด สาม ท่าน สอง ท่านบ้าง เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นผู้โดยสารจะเป็นคนนั่งก่อนนั่งหน้าก่อนหรือนั่งหลังก่อน เดี๋ยวไปเล่า feeling ให้กันฟังบนรถแล้วค่อยไปสู่รถอีกที แต่ตอนนี้ต้องออกเดินทางแล้ว let's go กันค่ะ ไป เบอร์ห้าเบอร์ห้าหวยต้องออกหวยต้องออก <laughs> ไป finish โอเคค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ เปิ้ลก็สลับมาเป็นผู้ขับขี่บ้างนะคะ จากการที่เราทดลองนั่งไปแล้ว เดี๋ยวจะเริ่มทดลองขับ at first drive แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็น at first drive ที่เดี๋ยวเราจะไปลุยออฟโรดกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดู feeling กันนะ
มวลชนนะครับ
โอ้เสียงวอดังมาก
หลังจากรับประทานอาหารเที่ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ลองฟังก่อน
เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆทุกท่านนะครับ เข้าไปทดสอบ New Xpander Cross
อืม
ในสภาพเส้นทางที่เรียกว่า Dirt Road นะครับ สภาพเส้นทางจะเป็นเส้นทางที่วิ่งอยู่ในสวนในไร่นะครับ ระยะทางประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร ช่วงแรกนี้นะครับ เราจะวิ่งในเส้นทางของสิงห์ปาร์คนะครับ กรุณาใช้ความเร็วตามที่ป้ายของทางสิงห์ปาร์คกำหนดเอาไว้ เพื่อความปลอดภัยของพี่ๆทุกท่าน และลูกค้าที่มาใช้บริการในไร่สิงห์ปาร์คนะครับ เดี๋ยวด้านหน้าจะเป็นทางแยกนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ให้ระวังรถจากทางด้านขวาและทางตรงด้วย ขอโทษทีขอโทษทีอันนี้เราวิ่งเป็นขบวนกันยาวๆถูกต้องไหมครับ ถูกต้องครับผม ครับ ในช่วงเส้นทาง dirt road นะครับ สภาพ เส้นทางที่ค่อนข้างจะมีฝุ่นนะครับ
Dirt Road
ให้พี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ทิ้งระยะกันสักเล็กน้อย ให้ฝุ่นจางก่อนและค่อยขับตามมานะครับ ในเส้นทาง dirt road นะครับ พี่ๆจะได้ทดสอบในเรื่องของสมรรถนะของระบบการสะเทือนใน New Xpander Cross ที่มีการปรับปรุงมาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของช็อคอัพและ coil spring รวมไปถึงเราจะมีสถานีทดสอบอยู่สอง station ด้วยกันประกอบไปด้วย station ในเรื่องของ traction control และระบบ เอ วาย ซี นะครับ
พวงมาลัยเบามาก พวงมาลัยแบบใหม่นะคะ ออกแบบใหม่ พวงมาลัยจะเป็นแบบเหมือนของที่ปาเจโร่เลย พวงมาลัย multifunction เหมือนเดิม หน้าจอแสดงผลเนี่ยก็เป็นขนาดใหญ่แปดนิ้ว มองเห็นฟังก์ชันได้ง่ายๆ ปริมาตรของน้ำมัน ตัววัดความเร็วรวมไปถึงตัวโปรแกรมที่ถูกใส่เข้ามาเรื่องความปลอดภัยก็คือ เอ วาย ซี เนาะ ก็เป็นเรื่องของการเพิ่มสมรรถนะในการที่เราเข้าโค้ง
ทางแยกนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ
ก็จะช่วยนะ
ระวังรถทางซ้ายด้วยนะครับ
นี่
รถเบอร์สองยุงเยอะมากเลยอ่ะอาจจะมีผลต่อการขับขี่
location ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่สิงห์ปาร์คนะคะไร่สิงห์ปาร์ค
แนะนำว่าพี่เต้ยแง้มกระจกสักนิดก็ได้นะครับ ก่อนเข้าทางเดินนะ ดูใครเลี้ยงยุงไว้แดกมาก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยยุงโคตรเยอะ
<laughs> คุณเตยในทีทัวร์ปฐมเจออยู่
อ่าพี่โด่งถามว่าเอาเกลือไหมครับพี่ ใจร้าย มันเป็นแมลงครับพี่ ในเส้นทางนี้นะครับ เส้นทางจะค่อนข้างแคบ ผมขอความร่วมมือจากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ระหว่างที่เราขับเข้าไปเนี่ย ถ้าเจอรถที่เป็นลูกค้าของทางสิงห์ปาร์คนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถกอล์ฟ หรือรถโดยสารนะครับ ขอให้พี่ๆชะลอความเร็ว และให้รถของลูกค้าทางสิงห์ปาร์คผ่านไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
บรรยากาศดีมากเลยอ่ะสองข้างทางนี่น่าจะเป็นไร่ข้าวโพด
ได้ครับน้อง น่ารักอะครับลูกพี่ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจครับน้อง ด้านขวาที่เห็นนะครับ จะเป็นรูปกระต่ายนะครับ ที่สร้างจากก้อนฟางนะครับ
อ๋อ
สิงเขาจะเปลี่ยนทุกๆปีตามนักษัตรนะครับ
อืมเปลี่ยนตามนักสัตว์
ข้างหน้าจะเป็นทางโค้งซ้ายนะครับ เราจะไม่เลี้ยวนะครับ เราจะตรงเข้าสู่เส้นทางที่เริ่มเป็น dirt road นะครับ จะมี พี่ทีมมาแชลเบาหวิวของเราคอยยืนให้ความสะดวกอยู่นะครับ leader ว่าสอง leader ตอบครับโฟโต้ จุดนัดหมายที่เดิมนะครับเหมือนเดิมครับ
ทางฝุ่นแล้วค่ะทุกคนออฟโรดแล้ว เดี๋ยวมาจับ feel กันแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะ
รับทราบ หลังสวนยางนะครับ ต้องครับหลังสวนยางครับ ทางแยกทางร่วมระวังรถซ้ายรถขวานะครับ เดี๋ยวพี่ๆทุกท่านนะครับ ชะลอความเร็วจอดรอสักครู่นะครับ ผมจะให้พี่ๆทุกๆท่านไปทีละหนึ่งคันนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ช่วงนี้ฝุ่นจะค่อนข้างเยอะนะครับ ให้คันแรกที่ตามผมไปเนี่ยให้พ้นสวนยางก่อนนะครับ แล้วคันต่อไปค่อยตามมานะครับ ช่วงนี้ใช้ความเร็วอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รถ leader จะไปก่อนนะครับ แล้วก็ถึงทางเข้าสวนยางแล้วคันแรกค่อยตามมานะครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะใช้ความเร็วอยู่ที่ ห้าสิบ นะคะ ทางก็จะเป็นทางลูกรัง ทางออฟโรดนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยทาง เอ่อ instructor เนี่ยก็คือให้คำแนะนำว่าต้องให้คันแรกเนี่ยไปจนถึงจุด เอ่อ finish ที่จุดสวนยาง เพราะเนี่ยจากที่เปิ้ลมองไปนะ
นะครับคันต่อ leader ออกมาได้เลยนะครับ
มันเป็นฝุ่นเยอะมาก อ่า คันถัดไป
พอพ้นทางตรงมาแล้วครับ ก่อนถึงสวนยางจะมีทางแยกซ้ายขวาให้ระวังรถด้วยนะครับ
โอ้โห ฝุ่นเพียบทุกคน
แล้วก็วิ่งตรงเข้าป่าในสวนยางพารามาเลยนะครับ
วิ่งเข้าสวนยาง
ถ้าพี่ๆงงเส้นทางนะครับ เราจะมี arrow หรือป้ายลูกศรสีแดงนะครับ บอกเป็นสัญลักษณ์ไว้ให้ ป้ายลูกศรสีแดงชี้ไปด้านไหนให้วิ่งมาทางนั้นนะครับ
ตื่นเต้น เดี๋ยวเป็นคันถัดไปนะคะ พร้อม หนึ่ง สอง สาม let's go สิบ สี่สิบ ห้าสิบ โอเค ห้าสิบห้า หกสิบ เอาสักห้าสิบพอ หกสิบนิดนึง นี่ทางก็จะไม่ราบเรียบนะ ก็จะเป็นหินกรวด
ครับ เดี๋ยวเราชะลอความเร็วรอ
ให้ทะลุไปที่สวนยาง
ในเรื่องของระบบการสะเทือนของ Xpander Cross
เฮ้ย ทุกคน
มีการปรับปรุงใหม่นะครับ
มันนิ่มนวลมากอะ
ปัจจัยหลักก็อยู่ในเรื่องของช็อคอัพที่มีการปรับขนาดนะครับ diameter หรือเส้นผ่านศูนย์กลางของแกนช็อคอัพให้มีข้นาดใหญ่เทียบเท่ากับ
โอ สบายมากจ้า
Pajero Sport นะครับ
กล้องมองเห็นข้างหลังไหมฝุ่นเพียบทางฝุ่นจริงๆ
ดูนะครับในเส้นทางช่วงนี้ พี่ๆทุกท่านคงจะสัมผัสถึง การซับแรงสั่นสะเทือนของระบบการสะเทือนในรอบนี้ที่ดีขึ้นนะครับรวมไปถึงพวงมาลัยนะครับที่ให้ความกระชับนะครับ มั่นคงนะครับ แล้วก็มั่นใจในการ เปลี่ยนทิศทาง
เรือคอนเทนเนอร์มีรถกระบะออกจากสวนนะครับ
ทราบทราบ
Next station ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้เนี่ยต้องจอดชะลอก่อน ห้องหน้าเนี่ยเป็นทางฝุ่น
ขบวนด้านหลังมาได้เลยครับขบวนด้านหลังมาได้เลยครับ
แล้วก็ instructor เตือนว่าห้ามดำฝุ่นนะคะ เพราะว่ามันจะมองไม่เห็นวิสัยทัศน์ไม่เห็นเส้นถนนเลย โอเค เดี๋ยวขอให้มันเจือจางนิดนึงนะคะ โอเค เพราะว่าเดี๋ยวจะมีตากล้อง ถ่ายรูปให้เราสวยๆด้วย
ออกมาได้เลยครับ
โอเค ไป ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด แปดสิบ ห้าสิบ เหลืออีกแปดสิบจังเลย ว้าว โอ้โหสงสารพี่ตากล้องอ่ะ ฝุ่นเพียบ โอ้โห เห็นฝุ่นไหม เดี๋ยว คือรถจากที่ทำความสะอาดใหม่กิ๊บ เดี๋ยวไปดูสภาพรถ เดี๋ยวถ่ายให้ดู ฝุ่นเพียบจริงๆเลยทางฝุ่นจริงๆ สุดยอด ชอบ ถนน พวงมาลัยจับกระชับมือรู้สึกมั่นคงมั่นใจ
ตามมาเลยครับ
แล้วก็
เลยครับเลี้ยวเลยครับ
เนี่ย ทางไม่มีคำว่าราบเรียบเลยนะ มันเป็นทางออฟโรดจริงๆอ่ะ ดึงดังดึงดังมาก
หลังจากที่เลี้ยวขวาขึ้นทางตรงแล้วนะครับ ระยะ แปดร้อย เมตรนะครับ ให้พี่ๆสื่อมวลชนเริ่มชะลอความเร็วนะครับ เราจะเลี้ยวขวา สัญลักษณ์ด้านหน้าจะมีไพลอนหรือกลวยยางวางอยู่สามตัวนะครับ พร้อมกับมีพี่มาแชลคอยยืนโบกให้ให้ความสะดวกกับพี่ๆทุกท่านนะครับ
ห้าสิบหกสิบ ได้เจ็ดสิบ อ่า โอเค ต้องชะลอหน่อยแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าข้างหน้าเนี่ย เป็นแบบว่าฝุ่นตลบอบอวน มองไม่เห็นแบบเส้นจราจรหรือว่าเส้นทางที่เราขับขี่
โยกเยอะๆระวังจะเวียนหัวนะครับ
<laughs> เยียบฝุ่นเพียบ นี่พวงมาลัยแบบว่าบังคับได้ง่ายมากอะ control ได้ง่าย ได้ง่ายจริง ได้ง่ายจริง โอ้ สนุกอ่ะ ขออีกรอบได้ไหม ของจริงมันได้ประสบการณ์จริงๆนะ
ฝุ่นน้ำ สังเกตป้ายนะป้ายไหนลดความเร็วให้ลดความเร็วนะครับ ตอนนี้ขบวนผ่านหน้าโฟโต้ฮัท ให้เขา
สี่สิบ เฮ้ย มันแบบออฟโรดได้จริงๆนะทุกคน โห สุดสุด นุ่มนวลอ่ะ มันไม่สะเทือนเลยอ่ะ คือถ้าเกิดเป็นรถที่โคคานะ
นะครับ ผมให้เขาหลบขวาแล้วครับมอเตอร์ไซค์
สุดสุดเอามอเตอร์ไซค์มา ขอโทษพี่มอเตอร์ไซค์
ชอนะครับพักให้กระจกมาสักวันไปหามดแดง
พี่มอเตอร์ไซค์มาหาของป่าวะเนี่ย เขาต้องบ่นแน่เลยอะฝุ่นเพียบ ขอโทษครับ เฮ้ย กลายเป็นฝุ่นได้ไม่หมดเลย สนุกเลย เราก็ตามรอยฝุ่นนี่แหละ คือตอนนี้เนี่ยเราอยู่ท่ามกลางฝุ่นนะ เอ้ยลืมบอกไป ตอนนี้เนี่ยสำหรับ New ไอตัว Mitsubishi Xpander Cross เนี่ยตัวใหม่ที่เราทดลองการขับขี่ในวันนี้เนี่ย เป็นครั้งแรก at first drive เลยนะ เขาก็มีเพิ่มในเรื่องของตัวกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะ นอกเหนือจากตัวพวงมาลัยสี่ก้านที่เหมือนพี่ปาเจโร่แล้วนะ
มาตาม ทางนะครับ
มีกรองฝุ่นด้วยจ้า
เราจะมีลูกศรสีแดงคอย บอกเส้นทางนะครับ
โอ้สวยเส้นทางสวย
เดี๋ยวรถลีดจะชะลอความเร็วจอดรอ พี่ๆ สื่อมวลชนในกลุ่มด้านหลังนะครับ
มันน่ะ มันมาก ฝุ่นเพียบ โห แต่มันเริ่มจะแบบนะ ต้องคอยระวังเบาเบรก ต้องรอให้ข้างหน้าแบบไปไกลๆกัน โอเค
ทราบครับ ทราบครับพี่เอก
เบอร์หนึ่งออกได้เลยครับ
สนุกมาก โอเค ตอนนี้เราฝุ่นจาง ข้างหลัง คัน คันหลังเขาคงแบบว่าต้องชะลอเบาเบรกเหมือนกัน เพราะว่าเราต้องทำตาม instructor แนะนำนะ
จะวิ่งอยู่ตรงไหล่เขานะครับ
ไม่ให้ อ่ะ เราต้องเข้าสู่ไหล่เขา
เบอร์สามออกเลยครับ
สนุกสนุกสนุก feel good feel good ครั้งแรก ครั้งแรก อ่าสำหรับ Mitsubishi Xpander Cross นะจ๊ะ On road เนี่ย มันก็คือได้ทดลองในเรื่องของ เอ ว ไอ ซี หรือว่า Active Yaw Control นะ ก็คือควบคุมในเรื่องของเวลาเราเข้าโค้ง แต่นี้เราก็มาลุย Adventure สาย Adventure น่าจะชอบ หรือว่าสายครอบครัวต้องการ เอส ยู วี อเนกประสงค์อ่ะ ตอบครบจบคันเดียว ก็เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดหน่อย เดี๋ยวไปสรุปให้ฟังอีกทีนึง ตอนนี้ขอ concentrate หรือขอตั้งใจขับขี่ออฟโรดทางฝุ่นนี้ก่อนนะจ๊ะ มันมันมัน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหล่เขานะ ก็ต้องใช้ความระมัดระวัง ไม่งั้นล้อซ้ายอาจจะแตะ แตะขอบทางได้จ้ะ โอ้โห โอ้โห ไม่แปลกใจเลย เอ็นดู เอ็นดู เอ็นดูรถใหม่ของเรา
รอเพื่อนสมาชิกมาก่อนนะครับ
โอเค เดี๋ยวรอทุกคนก่อนนะคะ
ตรงจุดนี้
ทุกคนต่อไป
ถ้ามาครบแล้วแจ้งด้วยนะครับ
ต่อไปจะเป็นการ
รับทราบครับ เดี๋ยวรอคันสุดท้ายกำลังเดินทางไปครับ
จะเป็นการลองขึ้นทางลาดชัน
ทราบ
แล้วก็จะใช้ในเรื่องของตัว traction control นะคะว่าเขาจะช่วยให้เราขับขี่ได้ง่ายขึ้นไหม และผู้หญิงอย่างเปิ้ลจะขับขี่ได้ไหมขึ้นทางลาดชัน อาการจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวรู้กัน มาดูพร้อมๆกัน ดู react เอาเอ่อดู react ของเปิ้ลเอาแล้วกันนะคะว่าจะเป็นเช่นไร feel ของผู้หญิง แต่ตอนนี้เนี่ยเราจอดรอขบวนนะคะ ให้ทุกคนมาพร้อมๆกันก่อนค่ะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ได้ทดลองระบบ traction control นะครับ บนเส้นทางสภาพที่เป็นทางขึ้นเนินนะครับ
traction
กับสภาพดินที่ค่อนข้างร่วนนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ผมจะให้พี่ๆขึ้นมาทีละหนึ่งคันนะครับ โดยจะมีทางพี่อ้วนนะครับ ซึ่งเป็น instructor นะครับ คอย ปล่อยรถของพี่ๆทุกท่านทีละหนึ่งคันนะครับ ผมจะขึ้นไปยืนอ่าผมจะขึ้นไปจอดอยู่ตรงทางลงเขาอีกด้านหนึ่งนะครับ ระหว่างที่ทดลองนะครับ พี่ๆพยายามกดคันเร่งนะครับ ให้คงที่นะครับ อย่ากดยกกดยกนะครับ ไม่อย่างนั้นเราจะไม่เห็นเลยว่าระบบมาทำงานอย่างไรนะครับ
กดคันเร่งคงที่ เป็นเปิ้ลซ่าแล้วค่ะ
ขึ้นมาอีกครับขึ้นมาอีกครับขึ้นมาอีกครับขึ้นมาอีกอ่าพักจอดก่อนครับ
Traction control
เดี๋ยวคันต่อไปนะครับมาหยุด ตรงที่จุดที่ผมยืนอยู่ก่อนนะครับ หน้ามาเลยครับ มาอีกครับมาอีกครับ ขึ้นมาอีกครับขึ้นขึ้นมาอีกครับ โอเคครับหยุดครับหยุดตรงนี้นะครับอ่าพร้อมนะครับเอาขึ้นเลยครับ
เขาบอกว่าจะเป็นทางที่ลาดชันกำลังขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็ทางไม่สม่ำเสมอกันด้วย เปิ้ลก็จะใช้ความเคยชินของตัวเองโดยที่จะชอบหมุนซ้ายหมุนขวา แต่ตอนนี้ก็ทำตามที่ instructor สอนนะคะ คือว่า
นี่นะครับเดินหน้าเข้ามาอีก
ต้องเหยียบในเรื่องของคันเร่งให้คงที่
อีกครับอีกครับ อีกครับ
นะคะ
อีกครับ
โอเค โอเค
โอเคครับหยุดก่อนครับ
มันมีทั้ง
โอเคครับ
ลาดชันแล้วก็
นะครับ
ล้วน เอ่อ ดินร่วนซุยด้วยนะคะ โอเค เย้ ผ่านพ้นมาแล้วจ้า เปิ้ลทำได้ ก็คือรถมันทำได้นั่นเอง ผ่านมาได้จ้า สบาย เย้ เดี๋ยวต้องรอเพื่อนๆขึ้นมาพร้อมกันค่ะ
เชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ เราจะเดินทางต่อนะครับ ช่วงนี้จะเป็นทางลงเขานะครับ ค่อนข้างชันนะครับ ที่จะลองใช้ โหมดเกียร์ ดี เอส นะครับ ซึ่งเป็นปุ่มกดอยู่ที่ข้างคันเกียร์ หรือจะลองเลื่อนคันเกียร์มาที่ตำแหน่ง L ก็ได้นะครับ
มันเลื่อนตำแหน่งลงทางลาดชันเป็นตำแหน่ง L นะคะ ก็พยายามค่อยๆไป โอ้ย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 โอเค
เขามาแล้วนะครับ เราจะตรงนะครับ
เรียบร้อย
ตรงโดยการย้อนเส้นทางที่เข้ามาเมื่อสักครู่นะครับ
แจ้งเรเดอร์ครับ
ครับ
เลี้ยวซ้ายขึ้นมานะครับ ก่อนเข้า เอ วี ซี ที่ช่างภาพนะครับ
รับทราบรับทราบ จุดนี้คงมาทีละคันอยู่แล้วครับ
โอ้ดูฝุ่นข้างหลัง คนจะเห็นหรือเปล่าเนาะ หกสิบหกสิบสี่หกสิบหก หกสิบเก้าเจ็ดสิบพอ ประมาณสักหกสิบอะ
ขึ้นทางตรงมาแล้วนะครับใช้ความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว
จำได้จำชั่วโมง
เลยจุดที่ช่างภาพยืนถ่ายภาพทางด้านซ้ายมือนะครับ ให้พี่ๆสื่อมวลชนเริ่มชะลอความเร็วนะครับ
ออกเลยนะครับ ออกเลย
ห้าสิบกิโลเมตร
ออกได้เลยครับ
พี่เอกครับพ้นคันสุดท้ายพ้นพี่เอกมาแล้วแจ้งทราบด้วยนะครับ
ห้าสิบ
ทราบครับทราบ
โอเค สุดยอด แสดงให้เห็นจริงๆ test ให้เห็นจริงๆว่าผู้หญิงเนี่ยก็สามารถขับขี่ได้นะทางออฟโรด คือมันต้องขอบคุณรถก่อนเนาะเฮ้ยเขาตอบโจทย์ดีนะรถคันนี้ไป adventure ผจญภัยสบายๆเลยอ่ะ และที่สำคัญมันมองว่ามันไปได้ทั้งครอบครัว และเกิดทุกคนได้เห็นเนี่ยสีของตัว New Mitsubishi Xpander Cross เนาะนี่ระหว่างรอเขาก็จะเปลี่ยนสีเนี่ยจะออกเป็นสีน้ำเงินกับสีดำสี two-tone เปลี่ยนแปลงไป และที่สำคัญเนี่ยเบาะเนี่ยเขาจะเป็นเอ่อไม่ซับความร้อนนะ
ครับ เป็น station ที่ให้พี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ได้ทดลองระบบ เอ วาย ซี นะครับ หรือระบบ ควบคุมเสถียรภาพ
Active Yaw Control
การทรงตัวในขณะเข้าโค้งนะครับ
โอเค
ระบบนี้จะทำงานร่วมกับ G-Sensor นะครับ เวลาที่พี่ๆขับรถเข้าโค้งด้วยความเร็ว รถที่เป็นขับเคลื่อนล้อหน้า มีอาการ understeering หรืออาการหน้าดื้อไม่ยอมเลี้ยวโค้งนะครับ ระบบ เอ วาย ซี จะเข้ามาจัดการนะครับ ช่วยให้ตัวรถ สามารถเลี้ยวเข้าโค้งได้อย่างง่ายดายและปลอดภัยมากที่สุด
อืม
บนหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ เป็นดิจิตอลทางฝั่งซ้ายมือ
อ๋อ ขึ้นลงได้
อันนี้จะเป็นรูปไอคอนของตัวรถ
มันชอบพวงมาลัยไม่ได้เลื่อนมาก
ที่มีจุดไข่ปลาเป็นลักษณะวงรีรอบตัวรถ
อืม
เมื่อไหร่ที่เข้าโค้งไปแล้ว ระบบ เอ วาย ซี ทำงาน มีสัญลักษณ์ของไฟที่เป็นสีฟ้าอมน้ำเงินปรากฏในมุมต่างๆของตัวรถ ถ้า over limit มากๆ ระบบ traction control จะออกมาทำงานด้วย ที่รูปล้อทั้งสี่นะครับ จะมีไฟปรากฏเป็นสีฟ้าปนอ่าสีฟ้าอมน้ำเงินขึ้นมาเช่นเดียวกัน เงื่อนไขนะครับ ให้พี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่าน ใช้ความเร็วตั้งแต่จุดออกตัวเนี่ย สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พอถึงทางโค้งนะครับ อย่ายกเท้าออกจากคันเร่ง ให้กดคันเร่งหรือกอคันเร่ง เลี้ยงความเร็วให้คงที่ พร้อมกับหมุนพวงมาลัยเพื่อเลี้ยวไปตามโค้งนะครับ เดี๋ยวระบบ เอ วาย ซี จะออกมาจัดการให้เอง เดี๋ยวผมจะไปรอตรงจุดนัดพบนะครับ จุดนี้ผมจะมอบหมายให้ทางพี่นิกซึ่งเป็น instructor อีกหนึ่งท่านนะครับ คอยอำนวยความสะดวกในการปล่อยรถของพี่ๆสื่อมวลชนแต่ละคันนะครับ
เดี๋ยวแอบถาม instructor หน่อยดีกว่าว่าความเร็วมันต้องเท่าไหร่
ครับ
สวัสดีค่ะท่าน มันควรความเร็วเท่าไหร่ดีอะ
ก็ประมาณไม่เกินสี่สิบอะครับสามสิบสี่สิบแต่ว่า
แล้วก็เหยียบเลี้ยงๆไปเนาะ
ใช่เลี้ยงเลี้ยงไปแล้วก็เลี้ยวเข้าไป
เนาะ โอเคผู้หญิงกังวลอ่ะแต่จะลองดู
ครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับเชิญได้เลยครับ
ประมาณสี่สิบค่ะทุกคน เราว่ากันไป ผมว่าไม่ต้องเบรกนะ ก็ไปสี่สิบเลย เออ ก็ได้นี่ ก็ได้นี่ เออ ไม่เลยมันไม่ได้เหยียบเบรกเลยจ้า แต่ก็คือแตะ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 ชะลอไปเอ้ยแต่มันไม่โชว์ไม่โชว์ แต่มันก็คือพร้อม standby คือที่ได้สอบถามไปเนี่ย ถ้าเกิดมันไม่ได้โชว์ขึ้น เอ วาย ซี ชัดแจ๋วอะไรเนี่ย มันก็คือว่าตัวช่วงล่างเนี่ยก็ยัง control รถให้มันอยู่ในทิศทางที่ปลอดภัย สนุกมากผู้หญิงทำได้ โอเค เรามากันครบแล้ว แล้วก็
เอวาย ซี นะครับผมหวังว่าพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ คงจะเห็นว่าระบบทำงานอย่างไรในขณะที่เราเลี้ยวโค้งนะครับ ซึ่งถ้าเรามา over limit มากๆ
อืม
เวลาที่รถเกิดอาการ understeering นะครับ หรืออาการหน้าดื้อ ระบบจะช่วยให้การเข้าโค้งเนี่ยง่ายดายมากยิ่งขึ้น
ฝุ่นเยอะมาก โอเค finish ไปแล้วนะคะ เอ วาย ซี Active Yaw Control เป็น station สุดท้าย เดี๋ยวเรามุ่งหน้ากลับไปยังที่เดิมก็คือสถานที่ที่เราเดี๋ยวเป็นไป recap แล้วก็สรุปให้ฟังกันค่ะ ว่าการขับขี่ครั้งนี้เป็นอย่างไรค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะสำหรับการขับขี่วันนี้นะคะ เจ้า New Mitsubishi Xpander Cross คันนี้นะคะ กับรูปร่างหน้าตา สีคันนี้เนี่ยจะเป็นสีเขียว two tone นะคะ หลังคาดำตัวสีเขียว ซึ่งวันนี้นะคะช่องคาวาอี้เรื่องรถที่ผู้หญิงก็อยากรู้ได้มาทดสอบกันแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น on road on road เนี่ยจะเป็นในมุมของท่านผู้บริหารนั่งมาสบายๆรวมรวมไปถึงออฟโรดเปิ้ลก็จะมาขอสรุปทั้งเป็นผู้ขับขี่ด้วย
นะคะ
และก็ผู้นั่งด้วยสำหรับรถคันนี้เนี่ยบอกเลย feel ของผู้นั่งก่อนนะหนึ่งสบายแน่นอนไม่ต้องขับขี่นะคะ แล้วก็แรงสั่นสะเทือนเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกเลย และที่สำคัญนะคะที่เปิ้ลรู้สึกประทับใจนะคะ นั่นก็คือว่าในเรื่องของตัวแอร์ด้านหลังเนี่ยส่องไอเขาเรียกว่าความเย็นเนี่ยกระจายถึงสบายๆ ส่วนถ้าเกิดเราเป็นผู้ขับขี่หรือ driver บางคนบอกว่า เอ๊ะ ฉันเป็นผู้หญิง ฉันอยากไป adventure รถคันนี้ตอบโจทย์ไหม เมื่อกี้นะคะทำการทดสอบให้ดูกันแล้วไม่ว่าจะเป็นสถานะในเรื่องของทางลาดชันที่ขึ้นเนินนะมีการตะกุยเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอุปสรรคเนี่ยจะเป็นทั้งทางลูกรังและก็ดินร่วนซุยไม่เป็นปัญหาเลย รวมถึงการลงเนินนะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเกียร์ L ได้ขับขี่ได้ง่ายนะ แล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งอันที่ชอบมาก ๆ ที่เขาใส่มาในรถคันนี้นะคะสำหรับ Xpander Cross นะคะรุ่น สองพันยี่สิบสาม นี้ก็คือตัว เอ วาย ซี เราได้มีการทดสอบสั้นๆ ลองเข้าโค้งแบบไม่แตะเบรกเอาอยู่ทุกคน ถ้าเกิดหน้าจอโชว์เนี่ยมันมีการ split ขึ้นมาแปลว่ามีการทำงานของ เอ วาย ซี แต่ถ้าเกิดมันไม่โชว์ นั่นก็คือว่าช่วงล่างเขาเอาอยู่นั่นเองนะคะ อันนี้ก็บอกเลยว่าผู้หญิงขับขี่ได้ง่าย ใครที่บอกว่าอยากได้รถ เอส ยู วี อเนกประสงค์ รวมไปถึงว่า Adventure ได้ แคมปิ้งอย่างที่เราได้โชว์ location ให้ทุกคนได้เห็นกันแบบนี้นะคะ สามารถลุยได้อย่างแน่นอนนะคะ เป็นทั้ง เอส ยู วี สูง อเนกประสงค์ด้วย กว้างขึ้น เก้าสิบห้ามิลลิเมตรหรือว่า เก้าจุดห้า เซน แล้วก็แคบลง ห้า มิล ground clearance สองร้อยยี่สิบ ผ่านอุปสรรคได้อย่างสบายๆ และผู้หญิงอย่างเปิ้ล หนึ่งร้อยหกสิบ หนัก ห้าสิบ ผ่านมาได้สบายบรือเลย
สบาย
ราคาเริ่มต้น เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาท แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ตัวสีพิเศษนะคะ สีเขียวหรือสีขาวเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท หรืออยากได้สีพรีเมียม สี two-tone หลังคาดำสีเขียวหรือสี two-tone หลังคาดำสีขาวเพิ่ม สองหมื่น บาท เท่านั้นเอง อย่าเพิ่งตัดสินใจจนกว่าจะได้ไปลองที่โชว์รูมมิตซูบิชิใกล้บ้านคุณนะจ๊ะ หรือจะไปดูกันที่งานมอเตอร์โชว์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ เริ่มวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมค่ะ วันนี้ก็ปิดคลิปประมาณนี้ให้เห็น feeling ให้เห็น react ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ยังไงนะคะ ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ ติดตามทุกช่องทางของช่องคาวาอี้ด้วยค่ะ วันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บาย